บอกเทคนิคจำ สิบสอง tense ยังไงให้ง่ายให้ไวที่สุด และบอกเลยฟังคลิปนี้ทีเดียวจบจำได้ไม่มีลืม บอกก่อนนะว่าเทคนิคนี้ผมใช้จริงสอบจริงจำจริงมาแล้วนะครับ แล้วตารางที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นตารางที่ผมสร้างขึ้นเองนะ ถ้าใครอยากได้ฟังคลิปนี้ให้จบมีให้แน่นอน tense เนี่ยจะมีอยู่ สอง อย่างก็คือช่วงเวลากับเหตุการณ์ วิธีการจำก็คือเราจำช่วงเวลาก่อน ช่วงเวลาคือผมแบ่งสีให้แล้วเป็นสีแดง present past future และถ้าเป็นเหตุการณ์คือสีเขียว simple continuous perfect และก็ perfect con วิธีคือง่ายมากคือเราจำแค่ช่วงเวลาบวกกับเหตุการณ์ ช่วงเวลาบวกกับเหตุการณ์ยังไง เราจะเริ่มจำจากตารางนี้ก่อนเลยนะครับ ก็คือสีแดงบวกสีเขียว ยกตัวอย่างเช่น ช่วงเวลาแรกก็คือ present present บวกกับ simple ก็คือเหตุการณ์ present simple ได้แล้วหนึ่ง tense ต่อมาก็คือ present continuous present perfect present perfect con อันนี้คือสี่ tense แล้วนะ ต่อ past past simple past continuous past perfect past perfect con future future simple future continuous future perfect และ future perfect continuous นี่แหละครับ ครบและ สิบสอง tense แต่ อี พี เนี้ยผมจะขอพูดแค่ชื่อก่อน ส่วน อี พี หน้า เราค่อยมาเจาะลึกทีละ tense ว่าแต่ละ tense เนี่ยมีโครงสร้างและรูปประโยคและตัวอย่างยังไงบ้างนะครับ ซึ่งตอนเนี้ยทุกคนจำตามแบบนี้ไปก่อนนะครับ ส่วนในตารางเนี่ยมันจะมีการแบ่งสีในตัวรูป tense ด้วยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยคือสามารถเอาไปใช้ได้เลย ถ้าเป็นสีเหลืองเข้มเนี่ยผมจะแบ่งไว้ก็คือเป็น tense ที่ถูกใช้เยอะที่สุด ต่อมาจะเป็นสีเหลืองอ่อนเห็นปะสีเหลืองอ่อนเนี่ยคือจะถูกใช้น้อยลงมา แล้วก็สอง tense สุดท้ายที่เป็นสีขาวเนี่ยอันเนี้ยคือ tense ที่แทบจะไม่ออกเลยนะครับ หรือจะไม่ออกสอบหรือจะไม่ค่อยได้ใช้กันเลยนะครับ เป็น tense ที่หาโอกาสใช้ยาก อันเนี้ยก็คือตารางทั้งหมด ใครอยากได้อันนี้นะครับ คอมเมนต์หนึ่งขึ้นมาแล้วทักมาได้เลยนะครับ ทักในช่อง TikTok นี้เลยนะว่าอยากได้เดี๋ยวผมจะส่งตารางนี้ให้บอกเลยจำง่ายจำไวแน่นอนนะครับ แล้วถ้าใครชอบอย่าลืมกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะ ต้องกดติดตามนะ ผมจะมีคลิปแบบนี้ให้อีกเพียบเลย ใครอยากได้อะไรยังไงคอมเมนต์มาคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ อยากรู้อะไรเกี่ยวกับภาษาอังกฤษผมตอบให้หมดเลย จากคนจบมนุษย์อิง